สวัสดีครับ TSL Speaker 101ครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับตอนเช้านะครับมื้อนี้เป็นการออกแบบนะครับตัว Ippen 1x1 นะครับเป็นตู้ปากโหลดนะครับเป็นโหลดปากไม้นะครับผมตัวนี้จะเป็น 1 ดอก เสียงกลาง 12 นิ้ว 1 ดอก แล้วก็เสียงแหลม 1 ดอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดแขวนโรงงานนะครับหูจับเหล็กนะครับตัวนี้ตัวใส่หน้าดอกครับออกแบบตัวนี้เป็นเพจข้างหลัง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีโลโก้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว1x1นะครับวันนี้ออกแบบเสร็จก็จะขึ้นตัดไม้นะครับช่วงบ่าย นะครับน่าสิได้ ตัดไม้ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูอีกครั้งนะครับฝากไปด้วยนะครับ TSL Speaker 101ครับผม